หลากเมนู คิดค้นมาด้วยคนไทยข่าตาไคร้ทำได้ทั้งข้าวและหวาน เครื่องปรุงดี สืบทอดกันมายาวนาน ทุกทุกบ้าน เอาไว้ทำกินกันไป เคล็ดลับ ตำรับไทย
สวัสดีครับ รายการเคล็ดลับตำรับไทยในวันนี้จะนำเสนอการทำยำส้มโอทรงเครื่อง จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการเคล็ดลับตำรับไทยค่ะ 30 นาทีจากนี้ไปนะคะ คุณผู้ชมจะได้รับชมเกี่ยวกับตำรับไทยที่หารับประทานยากในปัจจุบันค่ะ รวมทั้งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงผลไม้ไทยนะคะ โด่งดังไปทั่วโลกทีเดียวค่ะ และที่สำคัญยังหารับประทานกันได้ตลอดทั้งปีอีกด้วยนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ พูดอย่างนี้แล้วเมนูอาหารตำรับไทยของเราในวันนี้ต้องเกี่ยวข้องกับผลไม้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าดิฉันยังไม่บอกค่ะ ให้วิทยากรเรามาบอกกันด้วยตัวเองดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์บุญเชิดสอนสุวรรณนะคะ วันนี้เมนูอาหารของเราคืออะไรคะ
เป็นยำส้มโอทรงเครื่องกุ้งสดครับ
ยำส้มโอทรงเครื่องกุ้งสดนั่นเองนะคะ
ครับผม ครับ
น่ากินทีเดียวได้ยินชื่อแล้วทรงเครื่องนี่ต่างจากธรรมดายังไงคะอาจารย์
ปกติแล้วเนี่ยส้มโอนี่แค่เอามายำก็อร่อยแล้วนะครับ แต่ทีนี้ทำให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นก็คือทรงเครื่องกุ้งสด
ค่ะ
จะมีกุ้งสดแล้วก็มีกุ้งแห้งป่นนะฮะมีถั่วลิสงคั่ว
อืม
มีมะพร้าวคั่ว
ค่ะ
มีหอมเจียวใส่เข้าไป
ค่ะ
มองดูให้สีสันน่ารับประทาน แล้วก็เพิ่มความอร่อยชวนรับประทานยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ พูดถึงยำนี่รสชาติจัดจ้านอยู่แล้ว มีส้มโอรสเปรี้ยวๆหวานๆมีประวัติยังไงคะยำส้มโอ
ครับผม ครับผม ก็ พูดถึงส้มโอเนี่ยนะครับผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ยส้มโอเยอะเหลือเกินนะฮะโดยเฉพาะนครชัยศรีนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส้มโอมากนะครับ เพราะว่า เมืองไทยเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ผลไม้โดยเฉพาะส้มนะฮะไม่ว่าจะเป็นส้มเขียวหวานส้มโออะไรต่างๆเนี่ยมีชื่อเสียงด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้คนโบราณเนี่ยเห็นอะไรเยอะไม่ได้ในเมืองไทย เห็นอะไรเยอะปุ๊บก็จะเอามาทดลองทำกันนะฮะก็
ค่ะ
นี่ก็เป็นที่มาของยำส้มโอนะฮะก็ปู่ย่าตายายเราคงจะเห็นส้มโอมีเยอะนะครับไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนอกจากจะเอาไปทำเป็นส้มโอลอยแก้วเอาไปทานเป็นผลไม้แล้วลองเอามายำดูซิว่าดีไหม
ค่ะ ค่ะ
พอเอามายำเสร็จก็กลายเป็นของอร่อยไปนะครับก็กลายเป็นยำส้มโอขึ้นมาครับผม
อ๋อ ก็เลยมีมาให้รับประทานกันถึงปัจจุบันแต่ว่าปัจจุบันหารับประทานยากแล้วนะคะ
ครับ ครับผมก็พูดง่ายๆว่าตามตำรับแล้วเนี่ย ยำส้มโอเนี่ยก็จะต้องมีส่วนผสม
ค่ะ
แต่ละอย่างที่วันนี้ผมได้นำมาเสนอให้นะครับ
ค่ะเรามาดูส่วนประกอบกันดีกว่านะคะมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับผม อันดับแรกก็จะมีเนื้อส้มโอนะครับ
เนื้อส้มโอ
ก็ต้องเลือกส้มโอที่ไม่ใช่ส้มโอประเภทแบบว่าหวานฉ่ำหรืออะไรอย่างนั้นต้องเอาส้มโอที่พูดง่ายๆว่ายังไม่ทันลืมต้นนะฮะ
อ๋อ ยังไม่ลืมต้นก็ต้องมีรสเปรี้ยวนิดๆ
ยังไม่ลืมต้นนะครับรสมีรสเปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็มีเนื้อที่ไม่แฉะนะครับ
แล้ว ค่ะแล้วทำยังไงมันถึงเป็นอย่างนี้คะเนี่ยต้องอยู่เคล็ดลับที่แกะ
ก็แกะออกมานะครับแกะออกมาแล้วก็เอาเนื้อนะฮะก็ ผ่าลักษณะการปอกส้มโอก็
นี่ส้มโอ
ผ่าออกมาสี่นะฮะแล้วก็
ค่ะ
แบะออกมานะครับแล้วก็ปอกเอาเปลือกในออกไป
ต้องใช้ ค่อยๆใช้มืออ๋อถึงจะสวยงาม
ครับผม พอเสร็จเรียบร้อยก็แกะเอาแต่เนื้อออกมานะครับ
ถ้าหากว่าเป็นส้มโอที่เราเลือกมาแล้วมันมีลักษณะแฉะนี่มันจะมีผลทำให้รสชาติของน้ำยำเปลี่ยนไหมคะ
มีผลแน่นอนฮะจะทำให้
อืม
รสชาติเปลี่ยนไปก็คือหวานอย่างเดียวแล้วก็ไม่กรอบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ด้วยนะฮะมันจะทำให้
อ๋อ
ส้มนี่มีเนื้อที่แฉะแล้วก็นิ่มแล้วก็ทำให้อย่างอื่นเนี่ยมองดูไม่น่ารับประทานไปหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากส้มโอซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักแล้วนะคะยังมีอะไรอีกคะอาจารย์
ครับส่วนผสมของยำส้มโอทรงเครื่องก็จะมีตัวกุ้งสดนะครับ
ค่ะ กุ้งนี่คือกุ้ง
กุ้
ทะเล
งทะเลครับกุ้งแชบ๊วยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มะพร้าวคั่วนะฮะ
มะพร้าว ค่ะ
หอมแดงนะครับแล้วก็หอมแดงเจียว
ค่ะ ใส่ทั้งเจียวใส่ทั้งดิบด้วยเหรอคะอ๋อ
ครับผมเจียวนี่เอาไว้โรยหน้าอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เพิ่มรสชาติก็คือกุ้งแห้งป่นนะครับ
กุ้งแห้งป่นอันนี้คือเอามาโขลกกับครกได้เลยใช่ไหมคะ
เอามาโขลกนะฮะเอามาโขลกให้นั่นเอาอบก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ
อบให้แห้งก่อนแล้วเอามาโขลกอีกทีหนึ่งแล้วจะมีความหอมของกุ้งอยู่แล้วก็ถั่วลิสงคั่วนะครับป่นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ บดหน่อยนะคะ
ครับผมแล้วก็พริกนะฮะพริกทอดนะครับแล้วก็น้ำยำก็จะมีเราไม่ใช้มะนาวนะครับเราใช้น้ำมะขาม
พริกทอด ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็น้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะครับทั้งหมดนี่แหละครับ
ค่ะ แล้วก็มีเกลือขึ้นช่าย
เกลือนี่เป็นส่วนผสมของการต้มกุ้งฮะ
อ๋อ ส่วนผักชีกับพริกแดงก็โรยหน้าแต่งหน้านั่นเองนะคะเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะอาจารย์
เอาไว้แต่งหน้าครับ ครับผม ครับผม ครับ ผมก็จะเริ่มวิธีการต้มกุ้งก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับเราใช้กุ้งสดนะครับ
กุ้งสดนะคะ
ใส่แต่ก่อนจะต้มกุ้งนะครับผมบอกนิดนึงว่าควรจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะฮะ
น่ามีเคล็ดลับด้วยเพราะอะไรคะอาจารย์
ครับผม ใส่เกลือลงไปนี่เพื่อที่จะดับคาวกุ้งนะครับ
ดับคาวนะคะ
แล้วก็ ใบขึ้นช่ายนะฮะ
เอาขึ้นช่ายที่เราไม่ได้เอาไปใส่ในยำเหรอคะ
ครับผมอันนี้ไว้สำหรับดับกลิ่นกุ้งฮะ
อ๋อ
เพราะว่ากุ้งมันมีความคาวอยู่นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่ใส่เกลือนี่ก็จะเพิ่มรสชาตินะฮะเคล็ดลับนิดนึงว่าเราจะต้มอะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือลวกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะใส่เกลือลงไปด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วย
ครับเพราะเกลือนี่มีคุณค่าทางอาหารมากแล้วก็จะทำให้ของที่เราต้มหรือลวกออกมานี่มีรสชาติด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
นี่น้ำเดือดแล้วนะครับผมก็จะลวกกุ้งเลยนะฮะ
คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ที่บ้านอย่าเข้าใจผิดว่าเอาขึ้นช่ายไปใส่ในยำไม่ใช่นะคะเอามาใส่เพื่อที่จะลวกกุ้ง
ครับผม
ให้ดับกลิ่นคาวนั่นเองนะคะ นานไหมคะอาจารย์กุ้งรู้สึกจะสุกง่าย
ลวกประมาณ 3 นาทีครับ
3 นาทีนะคะ
ก็สุกแล้วครับกุ้งเพราะกุ้งนี่สุกง่ายอยู่แล้วเป็นซีฟู้ดที่สุกง่ายที่สุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใกล้แล้วตัวงอเหมือนกุ้ง
ครับผม
<laughs> แล้วก็เอาใส่ในที่เตรียมยำเลยเหรอคะ
ครับผม
อ๋อยำไปกับส้มโอพร้อมๆกันเลยเหรอคะกุ้ง
ครับ
อ๋อแต่ว่าเห็นบางที่
ทิ้ง ให้เย็นนิดนึงครับให้เย็นก่อนนะครับ
อ๋อให้สะเด็ดน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
รู้สึกเห็นบางที่เขาจะยำแล้วก็แยกตัวเนื้อสัตว์นะคะอย่างกุ้งหรือว่าปลาหมึกอะไรเงี้ยหน้าต่างหาก
อ๋อ นั่นมันจะ ไม่เข้ามันจะไม่เข้ากับส้มโอครับ
อ่า ค่ะ
อันนี้สุกแล้วนะครับเนี่ยนะครับ
สุกแล้ว
ต้มกุ้งอย่าต้มนานนะครับเพราะว่าต้มนานแล้วจะทำให้เนื้อแข็งนะฮะ
ค่ะ อืม ลักษณะเนื้อของกุ้งนี่ก็ต่างกันตามลักษณะประเภทของเขาด้วยใช่ไหมคะอย่างกุ้งกุลากุ้งแม่น้ำกุ้งอะไรก็
ครับผม ครับผม
เนื้อแน่นอันนี้คือ
แต่กุ้งที่อร่อยที่สุดก็คือกุ้งทะเลนะฮะ
ค่ะ
กุ้งทะเลนี่จะมีรสชาติที่ดีตามธรรมชาตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอย่างกุ้งกุลาที่เอามาเลี้ยงกันเนี่ยบางทีมันมี พวก อาหารสัตว์พวก
อืม
อาหารเร่งให้โตเร็วอะไรต่ออะไรต่างๆด้วยนะฮะ
ค่ะ ที่สำคัญยังมีคุณค่าทางอาหารด้วยนะคะมีไอโอดีนด้วย
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ อันต่อไประหว่างที่รอให้กุ้งเย็นนะครับ
เอ๊ะตั้งกระทะ ค่ะ
ผมก็จะเคี่ยวน้ำยำนะครับเพราะน้ำยำนี้เราต้องเคี่ยวนะฮะ
อ๋อ ค่ะอ๋อต้องเคี่ยวน้ำยำด้วย
ครับส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับ
น้ำตาลปี๊บค่ะ อันนี้คือหลังจากที่พักกุ้งรอให้สะเด็ดน้ำแล้วก็รอให้เย็น
ครับผม
แล้วก็ไปทำน้ำยำนะคะเริ่มจากนำน้ำตาลปี๊บ
ครับผม น้ำตาลปี๊บ2 ช้อนนะครับ
น้ำตาลปี๊บ2ช้อนน้ำปลา
น้ำปลาก็2 ช้อนนะฮะ
น้ำปลา2ช้อนน้ำปลานี่คือน้ำปลายังไงคะ
ครับผม เป็นน้ำปลา น้ำปลาไส้ตันนะฮะ
น้ำปลาไส้ตัน
น้ำปลาครับผม แล้วก็
หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปใช่ไหมคะ
ครับผมน้ำมะขามนะฮะ
น้ำมะขามอุ้ยดูน้ำมะขามของอาจารย์นี่ค่อนข้างข้นทีเดียวนะคะ
ครับผมน้ำมะขาม2 ช้อนนะฮะสูตรก็อย่างละ2หมดนะฮะ
อย่างละ2หมดเลย
ถ้าจะเพิ่มก็คือ อย่างละ3นะครับ
อ๋อ
ถ้าเพิ่มขึ้นไปก็คือว่าต้องให้เท่ากันหมดนะครับ
นี่คือเพิ่มอีก 1ช้อน เท่ากันหมด อาจารย์ค่ะน้ำมะขามนี่คือมะขามเปียกแล้วนำมา
ครับผมน้ำมะขามเปียกครับ
ทำยังไงคะ
นำน้ำมะขามเปียกมาคั้นในน้ำอุ่นนะฮะ
แต่นี่ดูค่อนข้างข้นทีเดียวเนอะ
คั้นในน้ำอุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นำมาเคี่ยวกับน้ำตาลและน้ำปลา
ค่ะ
นะให้เหนียว
ค่ะแล้วน้ำมะขามเปียกนี่รสชาติจะต่างจากน้ำมะนาวยังไงคะอาจารย์
นะครับ มะขามเปียกนี่ รสชาติเปรี้ยวเหมือนกันนะแต่ไม่เหมือนมะนาวนะครับจะมีเปรี้ยวอมหวานนิดหน่อยนะครับกลมกล่อมแล้วก็
กลมกล่อมหน่อยนะ อ๋อ
คนสมัยก่อนเนี่ยส่วนมากจะใช้มะขาม
ค่ะ
นะฮะจะใช้มะขามเปียก จะสังเกตได้ว่าตามชนบททั่วไปเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ย
ค่ะ
เขาจะปลูกต้นมะขามเอาไว้นะฮะ
ค่ะ เพื่อประกอบอาหาร
ครับผมยอดใบมะขามก็ทานได้
รับประทานได้ค่ะ
นะ มะขามพอสุกมากๆแล้วก็มาแกะเป็นมะขามเปียกได้นะครับ
อืม
บางบ้านนะฮะเลี้ยงไก่บ้านไว้มี ต้นมะขามไว้เนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ต้ม
ไก่บ้านยอดมะขาม
โค้งใบ ยำใบต้มยำใบมะขามนะฮะใบมะขามอ่อน
ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้น้ำมะขามเราใช้มะนาวแทนได้ไหมคะ
ก็ได้เหมือนกันฮะแต่
ได้เหมือนกัน
รสชาติจะไม่เหมือน
แต่จะผิดสูตรอาจารย์บุญเชิดใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่ใช่ครับอันนี้คือสูตรทั่วไปนะครับที่เรากำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นน้ำมะขามนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ เดือดแล้ว
เนี่ยนะครับ
อ๋อใส่3อย่างเท่านั้นเหรอคะ
ก็ จะได้น้ำที่เหนียวนะฮะ
อ๋อ
ครับผม
เอ๊ะถ้าสมมุติว่าเรานำน้ำต้มสุกที่มันค่อนข้างร้อนแล้วก็เอามาเคี่ยวโดยที่เราไม่ตั้งไฟได้ไหมคะอาจารย์ ไม่ดีเหรอคะ
ก็จะไม่เหนียวนะที่เหนียวนี่ไม่ใช่เหนียวเพราะน้ำมะขามนะคือเหนียวส่วนผสมของ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บด้วยนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับเราก็มาเริ่มยำนะครับ
ค่ะ เริ่มยำกันเลยนะคะ
ครับผม วิธีการยำก็ง่ายๆนะครับ
ค่ะ ส้มโอ
นำเนื้อส้มโอใส่ลงไปนะฮะ
เนื้อส้มโอนี่คือต้องประมาณขนาดนี้ไหมคะถ้าเล็กกว่านี้จะเละไหมคะ
อ๋อ ครับก็ต้องให้เลือกให้ได้ส้มโอขนาดนี้นะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อย่าใช้ส้มโอสุกนะฮะถ้าส้มโอสุก
ค่ะ
แล้วเนี่ยจะทำให้ส้มโอเนี่ยออกมาเป็นน้ำนะฮะ
แล้วก็ต้องดึงสีขาวๆ
ครับผม
ตัวนั้นของเขาออกด้วยเพราะเดี๋ยวจะขมใช่ไหมคะ
ครับ แล้ววิธีการคนก็ ค่อยๆคนนะฮะ
ใช่
คนให้เข้ากัน
อ๋อ ค่อยๆคน
ครับผม
อย่ากดแรงใช่ไหมคะ
นี่นะครับ ใส่หอมใหญ่
หอมแดง
หอมแดงสไลด์ลงไปนะครับ
ค่ะ หอมแดงใส่เยอะไหมคะหรือแล้วแต่ชอบ
ใส่หมดเลยครับ
หมดเลยนะคะ
ใส่ส่วนเครื่องนะฮะ มะพร้าวคั่วเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้กลมกลืนกับ
มะพร้าว คนให้ไหมคะอาจารย์หรือต้องอาจารย์คน
ครับผม ครับ ต้องค่อยๆฮะ
ให้เจ้าของเคล็ดลับทำเองดีกว่าเดี๋ยวดิฉันทำจะเละกันไป
ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ ทำได้ครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็เราก็ใช้ น้ำยำนะฮะที่เคี่ยวจากน้ำมะขามนะครับ
อืมข้นคลากทีเดียว อ๋อคือมะพร้าวนี่ใส่นิดเดียวเองเหรอคะอาจารย์หรือว่าเราใส่อีก
ครับผม
หรือใส่ตอนสุดท้ายอ๋อใส่โรยด้วยนะคะ
เดี๋ยวไว้โรยหน้าฮะเดี๋ยวไว้โรยหน้าครับ ให้เย็นนิดหนึ่งครับ
ให้เย็นนิดนึงนะคะ
ให้เย็นนิดหนึ่ง ถ้าต้องการให้เย็นเร็วก็คนนิดหนึ่งฮะ
ทำไม ถ้าใส่ตอนร้อนๆเลยนี่มันจะทำให้
ทำให้
ช้ำ
ส้มนี่นิ่มฮะ
อ๋อช้ำด้วยอืม
เหมือนกับเราเอาน้ำร้อนไปราดเขาอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ โอ้โหค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะคะ
ครับผม
จะสังเกตได้ว่า
เนี่ยนะต้องเคี่ยวให้ได้น้ำแบบนี้นะครับ
เคี่ยว ข้นนะคะ
เนี่ยนะครับ เพราะว่าน้ำเหนียวข้นอย่างนี้แล้วพอลงไปปุ๊บไปเจอกับส้มโอปุ๊บก็จะกลมกลืนกันพอดีนะฮะ
พอดี ร้อนมากไปไม่ดีแล้วเย็นมากไปดีไหมคะ
นะครับ ก็เย็นเนี่ยดีฮะเย็นดีนะครับ
คนอย่างนี้ใช่ไหมคะต้องคนเบา
ครับผม ค่อยๆโรยลงไปนะครับ
ๆมากน้อยแล้วแต่ชอบเหรอคะ
ก็แล้วแต่รสชาติเข้มข้นหรือเปล่าต้องการรสชาติเข้มข้นไหมเพราะส้มโอก็มีรสชาติอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แต่ตามส่วนแล้วเนี่ยนะฮะก็จะพอดีกับน้ำยำพอดีนะฮะ
ค่ะ
ขนาดนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งแห้งนะฮะ
ใส่กุ้งแห้งป่นไปนะคะ
ครับผม กุ้งแห้งป่นนี่ก็จะไป
โหแคลเซียม
คลุกเคล้านะฮะ
เราใช้กุ้งแห้งที่เป็นฝอยได้ไหมคะ
แล้วก็
เราใช้กุ้งแห้งที่เป็นฝอยได้ไหมคะอาจารย์
พริกขี้หนูคั่วหน่อยหนึ่งกุ้งแห้งที่เป็นฝอย
ฝอยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อยู่แล้วนะครับก็ได้เหมือนกันครับแต่กุ้งแห้งที่เป็นฝอยนั่น
อืม
มันจะไม่หอมเหมือนอันนี้แล้วเพราะว่าที่เอา
ค่ะ
กุ้งแห้งตัวใหญ่นี่มาทำเนี่ยมันจะได้ ความหอมแล้วก็รสชาติของเนื้อกุ้งด้วยนะครับ
เมื่อกี้ใส่พริกทอดแห้งนะคะแล้วก็เอาไป
พริกทอดลงไปนะฮะ ผม
สับให้เล็กน้อย
ครับ
ถ้าหากว่าเด็กๆรับประทานด้วยก็ไม่ต้องใส่มากนะคะเดี๋ยวจะเผ็ด
ครับผม
แล้วก็โรย
ครับผม
หอมแดงเจียว
หอมแดงเจียวนะครับ
โอ้โหหอมหอมมากเลย
แล้วก็
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงคั่วนะฮะ เล็กน้อย
อันนี้ดูท่าทางใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งเหม็นหืน
ครับผม ต้องใหม่นะครับ ต้องถั่วลิสงเหม็นหืนเนี่ยจะเอามายำไม่ได้นะฮะเสียรสชาติเลย
และที่สำคัญบางที่เป็นเชื้อราด้วยนะคะไม่ดีต่อสุขภาพ
<laughs> ครับผม อันนั้นจะไอ้นั่นเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องชิมนะฮะ
เป็นไงบ้างคะ ใช้ได้ไหมคะต้องใส่อะไรเพิ่มไหมคะ
ขออนุญาตนิดหนึ่ง
อ๋อต้องน้ำยำอีกหน่อย
คือสูตรของเขาพอดีนะฮะ
ค่ะ
น้ำปลาเล็กน้อย
เพิ่มอีกสักหน่อย
ครับผม
ก็แล้วแต่ว่าชอบ
อันนี้เสร็จแล้วนะฮะ
รสชาติไหน เสร็จแล้ว
นี่คือเสร็จแล้วนะขอจานอยู่ด้านหลังนะฮะจาน
อ๋อจานอยู่ด้านหลังนะคะ จริงๆไม่ยากเลยนะคะแค่เพียง
ไม่ยากครับ
ต้องมีรายละเอียดเล็กๆที่ ไม่น่ามองข้ามเพราะว่าอาจจะทำให้รสชาติเสียได้อย่างเช่น การเลือกซื้อส้มโอ
ครับผมถูกต้องเลยครับ
การ ลวกกุ้ง
ครับผม
รวมทั้งการทำน้ำยำด้วยนะคะ
ก็ส้มโอจะอร่อยก็อยู่ที่น้ำยำเนี่ยนะครับ
โอ้โหน่า ค่ะ นี่ยำส้มโอทรงเครื่อง
เนี่ยแหละครับถึงเรียกยำส้มโอทรงเครื่องนะ
ทรงเครื่องอย่างที่บอกนะคะก็มีพวกที่เป็นมะพร้าวคั่วแล้วก็มีกุ้งแห้งฝอย
ครับผม
ถือว่าเป็นส่วนผสมที่เรียกว่าทรงเครื่องนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโรยด้วยอะไรคะอาจารย์
โรยด้วยกุ้งแห้งเล็กน้อยนะฮะ
กุ้งแห้งฝอยนะคะ กุ้งแห้งนำมาโขลกนะคะแล้วก็นำมาโรยหน้า
ครับ
มีถั่วลิสง
ถั่วลิสงคั่วเล็กน้อย
คั่วแล้วก็บดนะคะ
ครับผม
มะพร้าวด้วยไหมคะ
มะพร้าวคั่วนะ
มะพร้าวคั่ว
บางที่เขาก็จะมีหัวกะทิโรยด้วยนะฮะแต่หัวกะทิ
หัวกะทิ เป็นน้ำกะทิข้นๆเนี่ยคะ
เป็น น้ำกะทิข้นๆนะ
ค่ะ
แต่ระยะหลังนี่คนไม่ทาน พวกกะทิมากเพราะว่าหลีกเลี่ยงครับผมใส่ใจสุขภาพผมก็เลยไม่นำมาใส่นะฮะ
ใส่ใจสุขภาพใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วรสชาติมันจะต่างจาก
ก็กะทิก็จะเพิ่มความมันขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ
ที่ไม่ใส่ไหมคะ
จะทำให้มันขึ้นแต่เรานี่เรามันนี่เรามีมะพร้าวคั่วแล้วนะฮะ
ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ
ตกแต่งให้สวยงามนะฮะ
ตกแต่งให้สวยงาม
ครับผม
ด้วยผักชีแล้วก็พริกแดงนะคะ ผักชี ท่านไหนที่ชื่นชอบที่จะรับประทานรสชาติเผ็ดนิดนึงก็ใส่เพิ่มกันได้นะคะ
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะยำส้มโอทรงเครื่องนะคะ มีคุณค่าทางอาหารมากน้อยอย่างไรนะคะเราไปติดตามกับผู้รู้กันค่ะ
ยำส้มโอเป็นอาหารยอดฮิตเลยนะคะไม่ว่าจะ ยุคไหนก็ตามนะคะเพราะว่ายำส้มโอเนี่ยมีเสน่ห์อยู่ตรงที่ตัวส้มโอด้วยค่ะรสชาติของส้มโอนี่จะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะในการทำยำส้มโอเนี่ยจะสังเกตว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิดเราจะลวกค่ะเมื่อเอาไปผัดเนี่ยจะไม่เข้ากันเลยเพราะฉะนั้น ข้อดีอันที่หนึ่งที่เราเห็นชัดนะคะของยำส้มโอคือ น้ำมันน้อยมากค่ะ low fat เพราะว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะอาจจะมาเล็กน้อยจากมะพร้าวคั่วที่ใส่ลงไปนะคะซึ่งก็จะเพิ่มกลิ่นเท่านั้นเองให้หอมเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มะพร้าวมากนักนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งลวกหมูลวกนะคะหรือแม้กระทั่งไข่ต้มที่บางคนใช้นะคะล้วนจะเป็นโปรตีนที่ไขมันต่ำมากนะคะส่วนส้มโอนั้นมีไฟเบอร์สูงนะคะจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อรับประทานส้มโอแล้วเนี่ยรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะเข้าห้องน้ำสบายมากค่ะส้มโอนอกจากจะมีไฟเบอร์แล้วมีวิตามินซีสูงด้วยค่ะ ในจานนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นยำเรามักจะใส่ หอมซอยด้วยนะคะมะนาวด้วยนะคะซึ่งจะเพิ่มวิตามินซีด้วยนะคะ กุ้งแห้งที่เราใส่ นะคะจุดน่ารักของกุ้งแห้งคือมีแคลเซียมสูงค่ะแล้วในยำส้มโอเราจะใช้ผักกาดหอมรองอีกด้วยนะคะ อาหารจานนี้เนี่ยจะสามารถเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยก็ได้นะคะหรือสำหรับผู้ที่กังวลเรื่องน้ำหนักหรือว่าไขมันในอาหารสูงนะคะจานนี้เป็นจานที่เหมาะสมที่สุดค่ะเพราะว่าอุดมไปด้วยทั้งแคลเซียมโปรตีนวิตามินซีและใยอาหารด้วยแถมยังอร่อยอีกด้วยค่ะ
มีคุณค่าทางอาหารไม่เบาเลยนะคะยำส้มโอทรงเครื่องจานนี้ค่ะและที่สำคัญยังมีคุณค่าทางอาหารอีกด้วยนะคะสีสันก็น่ารับประทานด้วยค่ะ
ครับผม
แต่ก่อนอื่นนะคะถ้าหากว่าจะลองรับประทานกันดูที่บ้านนะคะถ้าหากว่าจดสูตรไม่ทันก็สามารถเขียนจดหมายมาหาทางรายการเราได้นะคะเพื่อขอสูตรค่ะตามที่อยู่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะอาจารย์บุญเชิดค่ะไม่ทราบว่าเคล็ดลับ ตำรับไทยที่ยำส้มโอจานนี้นี่ มีอะไรบ้างคะเคล็ดลับ
เคล็ดลับของตัวนี้ก็คืออยู่ที่น้ำยำนะฮะน้ำยำจะต้อง
ค่ะ
ทำตามที่ผมได้บอกเอาไว้นะก็คือนำน้ำมะขามทำไมถึงใช้น้ำมะขามเพราะน้ำมะขามเนี่ยจะมีประโยชน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หอมแล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมด้วยนะฮะนำน้ำมะขามน้ำปลาน้ำตาลปี๊บนะฮะซึ่งมาทั้งหมดเนี่ยมาเคี่ยวรวมกันให้เป็นน้ำยำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมพริกขี้หนู แห้งคั่วด้วยนะครับจะเพิ่มความหอมขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วพอเคี่ยวได้ที่เสร็จก็เอามาคลุกกับส้มโอแล้วก็ส่งเครื่องเข้าไปก็จะมีพวกกุ้งสดกุ้งแห้งป่น แล้วก็
อืม
ถั่วลิสงคั่วป่นนะฮะมะพร้าวคั่วนะฮะ หอมเจียวนะครับทั้งหมดนี่ก็จะทำให้ ยำส้มโอจานนี้น่ารับประทานแล้วก็มีประโยชน์อยู่แล้วครับ
นอกจากที่อาจารย์บุญช่วยได้บอกไปแล้วนะคะการเลือกส้มโอไม่ว่าจะเป็นพันธุ์รวมทั้ง ไม่ลืมต้นด้วยใช่ไหมคะส้มโอ
ครับผม ครับผม ส้มโอต้องอย่าทิ้งไว้นานนะฮะคุณเด็ดมาสดๆนั่นคุณก็สามารถที่จะเอามายำได้เลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราต้องการความเปรี้ยวความหวานของส้มโออันนั้นอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะถ้ามาเก็บไว้นานๆปุ๊บกลายเป็นส้มโอหวานไปเอามายำไม่อร่อยแล้ว
อืม ค่ะ อืม และที่สำคัญนะคะตำรับไทยตำรับนี้นะคะทำไม่ยากด้วยค่ะ
นะครับ ครับผม
ใช่ค่ะแล้วนอกจากส้มโอแล้วเราสามารถที่จะ นำผลไม้อย่างอื่นมาทำได้ไหมคะ
โอ้เยอะแยะเลยคุณเจมส์นะฮะเพราะผลไม้ไทยเนี่ยสามารถเอามาทำได้
ค่ะ ค่ะ
หลากหลายมากเลยนะครับที่ทำงานผมเนี่ยนะผมเอาชมพู่เอาฝรั่งเอามะม่วงนะครับเอา
อืม
กระท้อนนะเอาลูกเงาะทุกอย่างเนี่ยนะมาเป็นยำผลไม้รวมนะฮะ
เหมือนส้มตำผลไม้ป่ะคะ
ครับผมลักษณะเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือน้ำยำเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าผลไม้ของเราเนี่ยมี
ค่ะ
รสชาติดีอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่เอาปรุงรสขึ้นมาให้มันกลมกล่อมแค่นั้นเองมันก็จะแปลกไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าบอกตามตรงว่าผลไม้บ้านเรานี่ฝรั่งมาเห็นนี่งงเลยว่าทำไมมีเยอะเหลือเกินเรียกกันไม่ถูกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> ใช่
นะฮะบอกตามตรงว่าสามารถที่จะมาใช้เป็นประโยชน์ได้มากมายก่ายกองแล้วก็เป็นผลไม้ที่มีคุณค่าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะคุณแม่บ้านที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะก็ไปทำกันเองได้เพราะนอกจากจะทำง่ายแล้วนะคะก็ยังทำให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะเพราะว่าไม่อ้วนด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
มีคุณค่าทางอาหารด้วย
เดี๋ยวนี้พวกว่าวัยรุ่นที่กลัวอ้วนนะหันมาทานพวกนี้กันเยอะ
ค่ะ
จะสังเกตว่าถ้าร้านไหนมีพวกยำผลไม้เนี่ยนะร้านนั้นจะขายดีนะครับ
น่าใช่ เห็นอย่างนี้แล้วนะคะนอกจากคุณค่าทางอาหารจะมากแล้วนะคะยังเป็นเมนูตำรับไทยที่หารับประทานยากกันอีกด้วยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณวิทยากรที่มาแนะนำในรายการของเรามากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ดิฉันลาไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ได้ชมวิธีการทำยำส้มโอทรงเครื่องกันไปแล้วนะครับยำส้มโอจานนี้มีประโยชน์จากวิตามินซีในส้มโอทานแล้วไม่มีไขมันและไม่ทำให้อ้วนด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะลดน้ำหนักยำส้มโอจานนี้จะช่วยให้คุณผอมลงและก็มีหุ่นที่ดีได้นะครับคงเข้าใจกันแล้วนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
หลากเมนูคิดค้นมาด้วยคนไทยข่าตะไคร้ทำได้ทั้ง ข้าวและหวาน เครื่องปรุงดี สืบทอดกันมายาวนาน ทุกทุกบ้าน เอาไว้ทำกินกันไป เคล็ดลับ ตำรับไทย